เอามาดูหมู มาดูหมูครับ โอ้ มีหมูตัวสีดำด้วยครับ อันนี้พันธุ์อะไรนี่ ดูสิครับนี่ หมูตัวสีแดงครับ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ครับนี่ หมู โอ้ หมูอะไรทำไมมันกล้ามเนื้อขนาดนี้ครับ หมู ดูกล้ามเนื้อหมูครับ ดูกล้ามเนื้อตูดครับ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ครับ หมูอะไรเหมือนหมาเลย
หมูเหมือนหมา
เออ ดูกล้ามเนื้อมันครับนี่ ดูกล้ามเนื้อหมูพันธุ์อะไรนี่ โอ้ กล้ามเนื้อหมูนี่อย่าง ดูครับ ดูครับ ดูหมูสิครับ ดูกล้ามเนื้อหมูตัวนี้สิครับ ดูครับ กล้ามเนื้อหมูครับ โอ้โห สุดยอดมาก ดูครับ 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 น่าจะเป็นสามตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันครับ ดูครับ หน้าสั้นๆ ครับ
โอ้ย กลัว กลัว กลัว
พันธุ์อะไรไม่รู้ครับ